หากคุณเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปค่ะ นั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน วันนี้ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ เปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจค่ะ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ กดหัวใจ คอมเมนต์ แชร์กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรัก ไพ่ใบนี้นะจำได้ว่านะเคยเปิดเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เคยได้ไพ่ใบนี้กันแล้ว วันนี้เราได้ใบนี้กลับมาซ้ำ นั่นหมายความว่าสำหรับเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยากให้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตค่ะ อยากให้กลับมาดูแลตัวเอง สุขภาพของตัวเอง ใครที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ ให้โฟกัสกับการรักษาในระยะยาวนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งป่วยหายจากโควิดก็ขอให้รักษาในเรื่องของลองโควิด และถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้เจ็บป่วยอะไร ยินดีด้วยค่ะ แต่นัทอยากให้ทุกคนระมัดระวังกับการใช้ชีวิตให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าสิ่งรอบตัวต่างๆ เราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่สิ่งเหล่านั้นมีชีวิตค่ะ และการที่เราไม่รู้จักควบคุมตัวเอง แล้วการที่เราประมาทอาจจะทำให้เรานั้นเกิดอาการป่วยไข้ได้ค่ะการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญ อีกอย่างหนึ่งที่นัทอยากจะให้โฟกัสนั่นคือหัวใจของเราค่ะ ไม่ว่าวันนี้ใครจะไม่สบายอะไร ไม่ว่าวันนี้ใครจะป่วยด้วยเรื่องอะไร จะป่วยใจหรือป่วยกาย แต่อย่างหนึ่งที่นัทอยากให้ทุกคนได้โฟกัสนั่นก็คือการดูแลรักษาหัวใจตัวเอง ป่วยกายรักษานะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารเยอะๆแล้วก็หาอะไรผ่อนคลายให้สมองเราได้ปลอดโปร่งค่ะ แล้วกลับมาดูแลหัวใจตัวเอง ว่าวันนี้ฉันรักตัวเองแล้วหรือยัง เราได้กลับมาดูแลหัวใจจริงๆของเราแล้วหรือยัง ดูแลรักษาสุขภาพแล้วหรือยัง ร่างกายเป็นแล้วเราสามารถที่จะชดเชยให้กับเขา เราสามารถที่จะกลับมาดูแลร่างกายได้ แต่หัวใจของเราอย่าหยุดที่จะรักเขานะคะ อย่าหยุดที่จะดูแลเขา ถามหัวใจของเราค่ะว่าวันนี้ฉันเหนื่อยเกินไปไหม วันนี้ฉันเจ็บปวดตรงไหน วันนี้อะไรที่มันทำให้เราปวดใจ แล้วกลับไปเยียวยาเรื่องนั้นนะคะ ให้เวลากับเขา ค่อยๆทบทวน หาบทเรียนสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเรากลับมารักตัวเองค่ะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ เราจะเป็นคนที่รักตัวเองได้ในทุกๆสถานการณ์ และนั่นจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเดินไปอย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกคนรักษาตัวเองให้ดีค่ะ รักษาใจ รักษากาย ดูแลสุขภาพจิต ดูแลสุขภาพใจของเรานะคะ เพราะใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว หากหัวใจคุณดีแล้ว ไม่ว่าร่างกายของคุณจะเป็นอย่างไร คุณ จะสามารถที่จะมีชีวิตได้ อย่างมีความสุข เพราะใจของคุณสามารถควบคุมร่างกายได้ รักษาร่างกายของเราได้ อยากให้ทุกคนมีความสุข และแข็งแรงปลอดภัยจากทุกๆอย่างค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงในที่ชุมชนนะคะ หากต้องพบเจอกับผู้คน ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ เพื่อลดการติดเชื้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า หรือแม้กระทั่งโรคต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ เพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจ